แนวทางฮานอยวันนี้ครับผม ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานเข้า สองสามสามสอง ครับผม วันนี้เด่น ห้า รอง สี่ นะครับผม ตัวเน้น ห้าหนึ่ง กับ สี่สาม ครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็กลับมาพบกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม อ่ะสำหรับผลของเมื่อวานครับผมสำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม เมื่อวานเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแอดให้เด่นสามรองเจ็ดครับผม สามตัวสอง สาม หกกับเจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับสองตัวสาม สอง สาม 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 หก สาม เจ็ดครับผม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดครับตัวกันสอง หกกับหก หกนะครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งนะครับผมสามตัวบนออกสี่ หนึ่ง หนึ่งกับสองตัวล่างศูนย์ เจ็ดครับผมก็ได้วิ่งรูดเจ็ดนะครับผม วิ่งรูดเจ็ดครับ พิเศษนะครับผมพิเศษห้าโมงครึ่งครับผมสามตัวบนออกหนึ่ง สอง สามครับผมสองตัวล่างห้าศูนย์ครับผมรอบนี้ก็เข้าที่สอง สามนะครับผมเป็น เป็นตัวกลับของอ่าสองตัวเด่นครับผมสอง สาม สาม สองนะครับผม รอบปกติครับผม หกโมงครึ่งนะครับผมสามตัวบนออกสี่ เจ็ด สี่กับสองตัวล่างหก เก้าก็เข้าที่วิ่งรูดเจ็ดครับ วิ่งรูดเจ็ดนะครับผมวิ่งรูดเจ็ดบนครับผม วี ไอ พี ครับผมรอบทุ่มครึ่งนะครับผมสามตัวบนหก หก ห้ากับสองตัวล่างสาม สองครับผมอันนี้ก็เข้าสาม สองครับผม สรุปผลครับผมสรุปผลวันนี้วิ่งรูดได้สี่เด้งนะครับผมวิ่งรูดสี่เด้งแล้วก็สายเจาะ สายเจาะได้สองเด้งครับผมสอง สาม สองตัวบนรอบพิเศษนะครับผมแล้วก็สาม สอง สองตัวล่างรอบ วี ไอ พี ครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่แปดครับผมธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นห้าครับผม เด่นห้ารองเป็นสี่นะครับ เด่นห้ารองสี่ครับผม เด่นสามตัวครับผมเด่นสามตัววันนี้ได้ศูนย์ ห้า หนึ่งครับ เด่นสามตัวศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับผมรองสามตัววันนี้ได้เก้า สี่ สามครับผม ศูนย์ ห้า หนึ่งกับเก้า สี่ สามนะครับต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาศูนย์ ห้า หนึ่งครับผมสามตัวเด่นนะครับกับเก้า สี่ สามครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้าครับผมเด่นห้าเด่นสามตัวศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับผมจะตัดสองตัวเด่นได้ห้า ศูนย์ครับผม ห้า หนึ่งครับ เด่นห้ารองสี่ครับผมเด่นรองรวมกันเป็นห้า สี่ครับผม รองสี่นะครับผมรองสี่รองสามตัวเก้า สี่ สามครับผมจะตัดสองตัวรองได้สี่ สามครับผม สี่ สามกับสี่ เก้านะครับ สี่สาม กับ สี่เก้า ครับผมตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นก็จะเป็น ศูนย์หนึ่ง ครับผม ตัวกันจากชุดเด่นนะครับผม ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม เก้าสาม ครับ อ่าวันนี้ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมตัดเลขหมดแล้ววันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้เด่นห้ารองสี่ครับผม เด่นสามตัวศูนย์ ห้า หนึ่งรองสามตัวเก้า สี่ สามครับผม เด่นห้ารองสี่นะครับผมเด่นสามตัวศูนย์ ห้า หนึ่งรองสามตัวเก้า สี่ สามครับผม เด่นสองตัวนะครับผมห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ สาม สี่ เก้าตัวกันเป็นศูนย์ หนึ่งกับเก้า หนึ่งครับผมอ่าเก้า สามครับผม เด่นสองตัวนะครับ หนึ่ง ห้า สี่รองสองตัวสี่ สาม สี่ เก้าตัวกันเป็นศูนย์ หนึ่งกับเก้า สามครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองสี่นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นห้ารองสี่ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าหนึ่งครับผมห้าหนึ่งกับสี่สามนะครับสำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าหนึ่งกับสี่สามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ